เรียบร้อยไอ้เหี้ยทำมาอ่อนเหือแม่งนี่ดูฤทธิ์เดชของ Haaland โดน ไปครับ Haaland โอ้โหรอบนี้มึงโดนโดน มึงโดน มึงโดนเฮียมึงเว้ยรู้จักฤทธิ์เดชของ Haaland เหรอวะมึงปล่อย Haaland นะ เฮียอาร์ตีซี่สัตว์มึงกลับไปเล่น Dota เหมือนเดิม เอ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนี่ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมอ้าวสัตว์รถมาครับผมโอ้โหก็วันนี้นะฮะเราจะไม่ได้มาอัดคลิปข่าวหรือว่าอัดคลิปเกมเกี่ยวกับเกม Dota อะไรทั้งนั้นฮะวันนี้เราจะมาเป็นเกมฟุตบอลนะครับผมที่มีชื่อว่า เกม eFootball กันนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาทำอีเวนต์นะฮะเราจะมาอัดคลิปทำอีเวนต์เลยนะครับผมนี่นะครับก็เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับเราก็เข้าไปเลยฮะเพราะผมเข้าไปแล้วนิดหน่อยนะครับผมผมได้ทำการเลือกทีมแล้วนะฮะต่อไปเราก็จะไป search หาคู่แข่งนะครับผมผมได้เลือกแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีแมนยูให้เลือกครับผมเหมือนมันไม่มีคนอยากเล่นกับเรานะฮะผมรอนานแล้วนะครับเนี่ยมันก็ยังไม่มาอีกอ่าเฮ้ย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 มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย checking connection status โอเคสี่ขีดนี่ถือว่าดีนะครับผมท่านผู้ชม
Okay.
เจอกับ เอ ซี มิลานนะฮะ มึงเอาจอห์นสโตนมึงเอาจอห์นสโตนไปยืนแบ็คขวามึงบ้าหรือเปล่า โอ้โห อาคันจี้ออกครับ แล้วเอาเอมิลิกลาปอตอ่าพร้อมที่จะเชือด เอ ซี มิลานอ่า อย่าค้างนาน อ้าวอ้าวอาเก้ไอ้เฮ้ยมึงไปยึกทำไมอ่ะ ไอ้สัตว์อาเก้มันยึกว่ะ สวย เคลียร์เอ้าโอ้ยโต นี่แม่งคุกคิกชิบหาย สวยครับโรดี้ เอ้าเหมือนเดิมสูตรเดิมเบอร์โนซิบาเบอร์นาโดเบอร์นาโดเบอร์โดยิงเรียบร้อยไอ้เฮียมึงมันไม่โกงแม่ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์กูไม่โง่กูไม่ฉลาดกู
มึงเก่งอ่ะ โดนไปดิ
ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเหมือนกัน
เฮียกูเด็กผีแม่งมันบ่มีทีมแมนยูไง มึงเจอเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญครับผมมึงเจอเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญกูยิงโอ้โห หลุดมาแบบโล่งๆอ่ะไอ้เฮียเป็นทุ่งข้าวสาลีทอดกรอบแล้วเรียบร้อยเล่นสั้นๆครับผมลาปอนเหมือนเดิม มือเล่นลาปอดดิ อันตรายเนี่ย มาโดซินไปเหมือนเดิมโอ้โหต้องขึ้นเบอร์นาโดวิ่งว่ะ แหมกลาง โฟเดนคืนเบอร์นาโดเหมือนเดิม ไหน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 นี่เจอเบอร์นาโดหลอกเบอร์นาโดหลอกนึงโอ้โหไม่เอ้ยได้จังหวะเดียวโบเกอร์เห็นเห็นแล้วไปโอ้โหโฟเดนโฟเดนล็อกมาหนึ่งจังหวะเอาสวยล็อกมาสวยแต่ ไปต่อไปแล้วจุดโทษอาจารย์เอ้ายังได้อยู่ สักอย่างหนึ่งตรงกลางยิงแม่งเลยสัตว์โอ้โห โอ้เกือบไปเกือบเกือบโดนลูกที่สองมึงไงสวยครับยังยังอยู่เอ้าฟาวสวย โอเคเกือบหมดเวลาอาจจะได้จะโชว์การยิงฟรีคิก นี่คือการยิงฟรีคิกที่แบบโหดที่สุดในโลกยิงโดยโรดี้ครับผมโอเคเนี่ย โดนเฮียต้องโดนเนี่ย โอ้โห ไอ้เฮียแม่งกิฟไม่จอยจอยมันพังครับจอยมันพังมันมันเลยกดปฏิตะกี้เลยเอาอ่ะมึงเลยเอาอ่ะมึงเลยเอาอ่ะเอ้ยปล่อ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 ยเอาเพื่อน ปล่อยปล่อยมาเอ้ย ไอสัตว์กับโดนโอ้โหหมดเวลาเลย กรรมการ กรรมการใจหมามากครับโอ้โหวิ่งลงมาก่อนคลายวอลเกอร์ เอาอย่างนี้ก็สวยกัน งามไส้ละสวยนี่คืองามไส้มงเคี้ยวไปโอ้โหเฮียซาลาตันมึง ตัวสูงใหญ่ว่ะกูงงว่าเดอะบอยกูหายไปไหนกูเล่นมาโอ้โห ครึ่งเกมแล้วเนี่ยกูงงว่าเดอะบอยกูหายมาแล้วแจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คไอ้แจ็คโชว์ skill โอ้บางไว้บางบางไว้ดิเฮ้ยซาลาตันยิงโอ้โหเฮียเอเดอร์ซอนแม่งเซฟว่ะ แม่งแม่งเข่าไป ไอ้เฮียน้อยเดียวเกือบโดนแล้วเนี่ยเอ้าเฮ้ยมึง skip ทำไมวะจัดแผนก่อน งงว่าเดอะบอยกูหายไปไหนมาละไอ้เฮียเดอะบอยกูมาละโอ้โหกูลืมเดอะบอยเว้ยกูโง่เลยอ่ะเอาคืนนี่นี่คือสูตรอีริคเทนฮัก คืนไปก่อนเอ้าไอ้เฮีย โอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ชนคาน โอ้โห ดูโอ้โหเกือบไป เผาบ้านเผาบ้านตัวเอง กูกำลังเผาบ้านตัวเองคุณจะรู้ว่าการยิงฟรีคิกแบบเควินเดอบรอยมันเป็นยังไงนะฮะดูครับ โอ้โห มาผ่านกำแพงอีกนิดเดียว
กูบอกมายังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ที่ผายมีควย
มันล้น ไอสัตว์มันล้นเหรอล้นโดนลูกที่สองกูโดกันปันโอ้โหเดอบรอยซ้ำยังไอ้เหี้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้โหโกเหนียวเลยว่าเรายิงกากวะเนี่ยเอ้ย ฮอลเลนฮอลเลน โอ้เดอะบอย โอเคไอ้เหี้ยชนะแล้วครับผม ประตูจากเบอร์นาโดซินบาในนาทียี่สิบเก้าโอเคผ่านไปหนึ่งเกมแบบชิวๆนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ดูครับท่านผู้ดูเอออันนี้ชนะได้เงินรางวัล สามหมื่น จี พี นะฮะถือว่าเยอะนะครับผมเจอแล้วครับผมโอ้เจอกับปารีสแซงแชกแมง อาร์ตีซี่ว่ะ อาร์ตีซี่แห่งวงการ eFootball ครับผมแต่ก่อนรอบนี้เขาจะเอาเควินเดอะบอยลงต่อแต่เลย ตะกี้แม่งพลาดไปเว้ยไอ้เหี้ยแม่งเอาเดอะบอยเป็นสำรองเฉยเว้ยกูรอเนี่ยไอ้เหี้ยสามสิบวิสุดท้าย มึงกด play ได้หรือยังโอเคสิบวิสุดท้าย โอ้โหมึงเพิ่งเริ่มกดสิบวิสุดท้ายกูรอมึงเกือบสองนาทีคือมันแบบพร้อมที่จะแพ้หรือไงอ่ะ มึงพร้อมที่จะแพ้หรือยังเนี่ย Haaland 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 สวยโอ้มาถึง ยังได้อยู่ โอ้โหแม่งมันรับอย่างแน่นเลยวะเฮ้ยเจาะยังไงเนี่ยสวยไปแล้วโฟเดนมากับซ้ายโฟเดนเอาแล้วคราวนี้แหละโฟเดนบอกกูเองเปิดเข้าหัวฮาแลนด์ แม่งเอ้ยเกือบไปละไปแล้วมึงดูฮาแลนด์รู้จักหรือเปล่าเออร์ลิงฮาแลนด์เออร์ลิงฮาแลนด์น่ะโอ้โห แม่งน่าจะชิปเอาว่ะ สวยครับสวยครับอิวคายกูโดกัน ฮาแลนด์ฮาแลนด์คืนกูโดกันโอ้โหแม่งเอ้ยตีส้นตีน เมสซี่ เมสซี่แม่ง มายิงโอ้โห โดนแล้วแม่ง โดน บี้ทั้งเกมสองมหาเศรษฐี โดนนำแล้วครับท่านชิก มันซู โอ้โหมันไปเข้าทางเมสซี่โอ้โหยิงด้วยขวาว่ะ โดนเลย ฮาแลนด์โอ้โหตรงเสาไอ้สัตว์ มึงไปยิงชนเสาได้ยังไงที่ว่างมีเยอะแยะไอ้เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยมึงมันเริ่มอ่อนฮื้อว่ะมันอ่อนฮื้อมันอ่อนฮื้อนิดหน่อย โอ้โหฟาวอ่า สักอย่างโอ้โหไม่มาได้เลยนึกว่าได้เตะมุม สวยครับ เรียบร้อยไอ้ที่ทำมาอ่อนเหือแม่งนี่ดูฤทธิ์เดชของฮาแลนด์ โดนไอ้ควายแม่งทำมาเล่นหน้าโกไอ้เหี้ยหน้าโง่ เอา โอ้โหมันสกิปอ่ะใจจืดใจดำชิบหาย ไปครับฮาแลนด์โอ้โหรอบนี้มึงโดนโดน มึงโดน มึงโดนเฮียมึงเว้ยรู้จักฤทธิ์เดชของฮาแลนด์เหรอวะมึงปล่อยฮาแลนด์นะไอสัตว์แม่งกูคิดเลย มึงปล่อยฮาแลนด์ เฮียมึงปล่อยเสือหลุดออกจากป่าแล้วเนี่ยแม่งอุดเลยเฮียอุดเลยอุดเลยเนี่ยไอ้เฮียแม่งโง่ไงมันโง่ มันเล่นหน้าโกเองเฮียแม่งมันบอกรู้จักฤทธิ์เดชของเออร์ลิงฮาแลนด์ไง ถือว่าจดจำไว้เป็นบทเรียนนะครับผม เฮียอาร์ตีซี่สัตว์กลับไปเล่น Dota เหมือนเดิม เอ้า โอ้โห อุดเลยเนี่ยไอ้เฮียแม่งโง่ไงมันโง่ อุดเลยเนี่ยไอ้เฮียแม่งโง่ไงมันโง่ โอ้ยเย้ย
That with considerable confidence. It only took seconds.
รับลึกเกินเนาะแม่งนี่ไงก็คิดมาก โอ้โหโดนเลย หมดเวลาพอดี อูดเกมมากครับครึ่งหลังยิงกันสี่ลูก เอามาดิไอ้เหี้ยเตรียมตัวรอโดนเชือดเลยโอ้ตะกี้แม่ง พลาดไปหน่อยเดียวก็ได้โอเครอบนี้เราเป็นเสื้อทีมเยือนนะจ๊ะเราเปลี่ยนสีหน่อยใส่ก็สีฟ้ามันแม่ง จำเจ มาแล้วเบอร์นาโด อือหือ โอ้ เออมึงสมควรโดนละไอสัตว์แม่งสไลด์เอาสไลด์เอา เล่นเจ็ตสกีสัตว์เอ้ย เดี๋ยวก่อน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  ตึงเหมือนกันตึงเหมือนกัน Haaland เรียบร้อยโอ้โห สัตว์เกือบไปเราจะต้องเอาแจ็คกิลิสลงเพราะว่าแจ็คกิลิสคือคู่หูคู่บุญหาเล่นหาเล่นขึ้นโอ้โหขึ้น เหี้ยน้อยเดียวก็ได้ เรียบร้อยเฮียมาแบบนี้นี่ไง นี่ไงคู่หูคู่บุญแจ็คกิลิช ไอสัตว์มึงสกิปทำไม ปวกซ้ายบนเนอะ หาแลนหาแลนหาแลนเอ้ยใครวอลเกอร์เฮียมึงขึ้นไปทำไมเนี่ยออกไปใช่ดูพิษดูพิษ
Safe to say that they just need to
ดูพิษ นี่ไงใส่ชุดสีฟ้า สดูพิษเลยนี่เหรอเนี่ยไควอลเกอร์ตัวจริง คืน โอ้โหเฮียแม่งติดเล่นไงมึงพอยิงไปเลยเด็กเฮียโอเค ชนะเว้ย โอ้โหหนึ่งลูกของคู่หูคู่บุญอย่างแจ็คกิลิช มันแน่จะมาแมนยูเฮียโอเคไปนัดต่อไปกัน